สวัสดีครับผมสามารถวรสงฆ์นะครับวันนี้ผมได้มีโอกาสมานั่งอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์อำเภอสำโรงทาบนะครับมาร่วมประชุมแล้วก็ร่วม พูดคุยนะครับให้คนไทยได้มีสุขภาพดีโดยเฉพาะวันนี้นะครับมีโอกาสมาที่อำเภอสำโรงทาบนะครับแล้วก็คนที่นั่งอยู่ข้างผมในวันนี้นะครับเป็นเกียรติกับทางบริษัท Nature Perfect กับแล้วก็พี่น้องที่ มีโอกาสได้ใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไบโอไลท์นะครับก็คือคุณช้างนะครับตัวเขาเองอยู่ที่อำเภอสำโรงทาบนะครับคุณช้างนะครับมีอาการเจ็บป่วยนะด้วย โรคมะเร็งนะอันนี้ต้องต้องบอกไว้ด้วยโรคมะเร็งนะครับอาการจะเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้มีมีสุขภาพดีขนาดไหนนะครับเราจะไปร่วมพูดคุยกับคุณช้างสวัสดีครับพี่ช้างครับ
สวัสดีครับ
นะครับ พี่ช้างนี่อย่างที่บอกนะครับมีมีอาการเจ็บป่วยเป็นเป็น เป็นอะไรครับ
เป็น โรคตับ
โรคตับหรือที่ที่หลายๆคนเขาเรียกว่ามะเร็งตับ นะครับตอนตอนที่รู้ว่าเป็นเนี่ยมีมี ไปตรวจเจอเนี่ยมีอาการเป็นยังไง
เริ่มแรกก็ดื่มเหล้าครับ ดื่มเหล้า
อ๋อกินตัวตัวเองดื่มดื่มเหล้า
ดื่มเหล้าครับ
ครับ
ดื่มเหล้ามาก วันปีหนึ่งสามร้อยหกสิบห้าวันผมว่าคงจะไม่เว้นสักวัน
กินทุกวันเลย
ครับกินทุกวัน
กินเหล้าเหล้านี่อะไรเหล้าเหล้าขาวเหล้าอะไรตามบ้านเราเนี่ยแหละครับ
เหล้าขาว ครับ
จนมามีอาการป่วยนะที่รู้ว่ารู้รู้ว่าตัวเองเป็นเป็นโรคตับเนี่ย
ครับ
นะตอนปีไหน
ก็ผมสังเกตมา เรื่อยๆครับมันมันแต่มันยังไม่ยังไม่แรงครับ
ครับ ครับ
ก็มาหนักเมื่อเดือนเมษาปีนี้
เมษาของปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสองเนี่ย
ปี ครับ
อืม มีตอนตอนที่ตรวจเจอเนี่ยมีมีอาการอื่นแทรกซ้อนไหมมีโรคอื่นแทรกซ้อนไหมนอกนอกจากว่าโรคโรคตับ
ไม่มีครับ มีแต่โรคตับ
โรคนี้โรคเดียวเลยนะครับ
นั่นจะแน่นหน้าอก
อันนี้นี่คืออาการ
ครับแน่นหน้าอกไปทำงานมันจะเหนื่อยเหนื่อยมากๆเลย
เวลาทำงานเหนื่อย
เหลืองตาเหลืองครับ
เหลืองตัวเหลือง อืมมีแรงไหมไม่มีแรงเลย
แรงก็พอมีอยู่แต่ มันหายใจไม่ทั่วท้องนะครับมัน
อืม
มันจะเหนื่อยมากๆมันผิดสังเกตนะครับแต่กินอาหารเข้าไปกินอะไรนิดๆหน่อยๆเข้าไปนี่ท้องนี่มันจะแน่นเลยแน่นหน้าอก
อืม มีอาการบวมไหม
แน่นตรงตับ
อ๋อแน่นตรงตับ
ครับแน่นตรงตับแน่นมากๆจะ
อืม หมอเขาบอกไหมหมอเขาบอกไหมว่าเราเป็นอะไร
ก็ผิดสังเกตผมก็ไปหาหมอไปหาหมอหมอก็บอกว่า
อืม
เป็นโรคตับแล้วก็น้ำน้ำท่วมปอด
อืม
มีมีน้ำท่วมปอดแทรกแทรกหมอว่า
ครับอืมก็ก็รักษามาก็ไม่ดีขึ้น นะหลังจากที่รู้แล้วก็รักษามาก็ไม่ดีขึ้น
ครับไม่ดีขึ้น
นะก็อาการก็ก็ทรุดลงเรื่อยๆแล้ววันนี้คุณช้างก็ก็กินไบโอไลท์
ก็ ผมเห็นปู่ผมตาย
เห็นปู่ตาย
ครับเห็นปู่ตาย
คือคือตอนแรกมีคนเอาไปให้ปู่แต่ปู่ไม่กินเพราะปู่เป็นโรคตับเหมือนกัน
ครับปู่ไม่ ครับ ครับ
คุณช้างก็กลัว
กลัว
ก็เลย
ก็
ใครไปแนะนำให้ให้ให้คุณช้าง
ย่าครับน้องของแม่ผม
อ๋อก็แนะนำให้รู้จักกับไบโอไลท์
ครับ
ก็เลยตัดสินใจกินเพราะว่ากลัวว่าเพราะว่าตัวเองก็เป็นโรคเดียวกัน
ครับตัดสินใจกิน ก็ ครับกินยาผมเห็นปู่ผมแล้วกินยาแผนโบราณมันไม่ดีขึ้น
อืม
อยู่ได้ประมาณสามเดือนแกก็ตาย
อืมแล้วแล้วหมอบอกไหมว่าคุณช้าง พอป่วยเป็นอย่างนี้แล้วจะจะจะอยู่ได้นานขนาดไหนหมอพูดกับเราไหม
ก็ ไปห้าหกเดือน
ห้าหกเดือน ก็คือเริ่มกินตั้งแต่เดือนพฤษภา
เดือนพฤษภาวันที่สิบห้า
อืมตัดสินใจเดือนพฤษภาตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ
ห้าเดือน
พฤษห้าเดือน โอ้ห้าเดือน
ผมก็ผ่าไปแล้วสาม
หลังจากกินไปแล้วห้าเดือนนะ ตอนนี้ตอนนี้กินไปแล้วห้าเดือนสุขภาพเป็นยังไงบ้างครับ
ก็
กินไบโอไลท์เข้าไป
ดีดีขึ้นมากๆก็
อืม
ภายในภายในเดือนหนึ่งนี่ผมกินไบโอไลท์บดใบสีกระปุก
อืม
สี่กระปุก รู้สึกว่าร่างกาย ดีขึ้นดีขึ้นมากๆครับ
ครับ ครับ
ดีครับ
เหมือนคนปกติเลย ก็แสดงว่าระยะเวลาที่ที่กินไบโอไลท์มา ก็ทำให้เรามีเรื่องมีแรงแล้วก็เรื่องของเอ่อโรคที่เขาบอกว่าเราเป็นอยู่เนี่ยนะครับ
ครับ
อาการมีมีแสดงอาการออกมาไหมหลังจากที่กินไบโอไลท์ไปแล้ว หรือว่าไปตรวจกับคุณหมอแล้วคุณหมอบอกว่าเป็นไงบ้าง หลังจากที่กินไบโอไลท์ไปแล้วอะ
ผม กินไบโอไลท์ถึงเดือนสิงหา
ครับ
เดือนสิงหาผมไปตรวจวันที่วันที่หกผมไป
ครับ
เอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาลอุทุมพรพิสัยศรีเกษ
ครับ ที่สุรินทร์นี่
ที่ศรีเกษครับ
อ๋อศรีสะเกษครับ
ไปหาหมอ ไปเอ็กซเรย์ดู ไอเอ็กซเรย์หมอบอกว่ามันก็ไม่มีอะไรนะหมอบอกว่า
คือบอกบอกว่าตับเราที่ที่ที่เราบอกว่าที่หมออีกที่หนึ่งที่สุรินทร์บอกว่าเป็นเป็นเป็นโรคตับแต่พอไปเอ็กซเรย์หลังจากกินไบโอไลท์ไปแล้วไปเอ็กซเรย์ที่จังหวัดศรีสะเกษหมอบอกตับเราไม่มีอะไร
ครับ ครับ ครับไม่มีอะไรปกติ
ปกติ โอ้โหแล้วแล้วเราไม่ตกใจเหรอ
ผมก็ผมก็บอกว่า คุณหมอโกหกผมเปล่าผมก็เซาซีคุณหมอนะคุณหมอเขาก็ ตับคุณก็ปกติเอ้าแล้วคุณหมอบอกว่า น้ำท่วมปอดผมเหรอครับ คุณหมอบอกว่าน้ำท่วมปอดก็ไม่มีแล้ว
อืมก็คือร่างกายเหมือนคนปกติเลย
ครับ ที่แรกผมว่าจะได้นึกว่าจะได้ไอ้เจาะน้ำออกจากไอ้ที่ว่าท่วมปอดนะครับ
อ๋อ ครับครับ ก็ถือว่ากินไบโอไลท์มาในช่วงระยะเวลาหนึ่งที่คุณหมอเคยเคยพูดไว้ว่าสี่ห้าเดือนแต่ตอนนี้ระยะเวลานั้นก็ผ่านมาแล้ว
ครับ
แล้วตอนนี้กลับกลายมีสุขภาพดีตอนนี้สุขภาพโดยรวมของคุณช้างเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีขึ้นทำงานได้เป็นปกติครับ
ทำทำเหมือนคนทั่วๆไปได้ตามปกติเหมือนไม่เป็นโรคไม่เป็นอะไร
ทั่วไปครับ ครับ ครับ
ก็
ก็
ถือว่าดีมากๆนะครับ
ครับ เกี่ยวข้าวก็ได้ตามปกติเหมือนเมื่อก่อนที่ร่างกายปกติครับ
ครับอยากจะฝากบอกอะไรถึงคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านหรือว่ากำลังดูเราอยู่ไหมว่า เราเราได้ใช้ไบโอไลท์แล้วเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยช่วยฝากบอกอะไรหน่อย
ก็ ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้า มันเป็นอาหารเสริม แล้วก็ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับ จริงๆครับ
สุดยอดจริง
มันจะขับพวกของเสียพวก ไอ้ เขาว่าเหมือนผมนี่น้ำท่วมปอดทีแรกก็ว่าจะได้เจาะน้ำออกจากปอด
แต่แต่พอกินไบโอไลฟ์ไปแล้วกลับกลายว่าดี
ตอน พอกินไบโอไลฟ์ไปน้ำก็ไม่มีในในปอดตับก็ปกติดี
โชว์โชว์โชว์หน่อยไหมโชว์พุงโชว์อะไรไหม นี่คือแบบผิวพรรณก็ไม่เหลืองไม่อะไรนะ นะฮะนี่นี่นี่จากที่คุณหมอเคยบอกว่า
ครับ
คือพูดพูดง่ายๆบ้านเราก็เรียกว่าเรียกว่าเป็นโรคตับหรือแปลเป็นเป็นเข้าใจง่ายๆทั่วๆไปคือมะเร็งตับนะแต่ตอนนี้ตรวจไม่เจอแล้วนะอันนี้เราไม่ได้มา
ท้องท้องท้องจะตึง ที่แรก ครับ ท้องแฟบ
นี่นี่คือของจริงแล้วก็ให้ให้ชมกันนะครับเอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ช้างมากนะที่ร่วมแชร์ประสบการณ์ให้กับคนที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับเพื่อเป็นวิทยาทานว่า
ครับ
ถ้าเราเจ็บป่วยหรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้ามีทางเลือกทางเลือกหนึ่งอยากจะให้สุขภาพดีเนี่ยผมขอแนะนำไบโอไลท์นะครับแล้วก็สิ่งนี้นะครับอาจจะทำให้ท่านมีสุขภาพดีเหมือนคุณช้างก็ได้นะครับหลังจากที่เจ็บป่วยมานานวันนี้ต้องขอขอบพระคุณและเราสองคนต้องลาไปก่อนขอบคุณครับ